สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ติ๊กจะมาชวนทุกๆคนทำเมนูเค้กกล้วยหอมค่ะ จะทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ค่ะ เมนูสร้างอาชีพนะคะ ก่อนอื่นให้ตอกไข่สามฟองใส่ชามผสมค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทรายแดง หกสิบ กรัมลงไปค่ะ ตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ พอเราใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงเวลาใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ วิดีโอที่พี่ติ๊กทำไม่ได้ตัดต่อนะคะ เป็นแบบสดๆเลยค่ะ ก็เลยจะช้านิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป สองร้อย กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานใส่เพิ่มได้นะคะ แต่สำหรับพี่ติ๊กคิดว่า สองร้อย กรัมนี่หวานพอดีแล้วค่ะ พี่ติ๊กทำส่งลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกว่าอร่อยมากค่ะ เมนูเค้กกล้วยหอมของพี่ติ๊ก ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ไข่แล้ว เราได้น้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวแล้ว เราใช้พายนะคะ คนส่วนผสมทั้งสามอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนค่ะ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยให้เราใส่กล้วยหอมสุกลงไปค่ะ สามลูกนะคะ นี่ใส่ลงไปแล้วค่ะ กล้วยหอมลูกที่หนึ่ง ต่อมากล้วยหอมลูกที่สองค่ะ และกล้วยหอมลูกที่สามจะตามมาค่ะ นี่ค่ะ กล้วยหอมที่พี่ติ๊กใช้จะเป็นกล้วยหอมที่สุกงอมนะคะ หลังจากนั้นเราใช้ส้อมเนี่ยบีบี้กล้วยหอมให้ละเอียดค่ะ หรือหากใครสะดวกจะบดกล้วยหอมก่อนที่จะเอามาใส่ในส่วนผสมต่างๆนี้ก็ได้ค่ะ เราบดบดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมื่อบดกล้วยหอมละเอียดแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราใส่นมลงไปค่ะ ใส่นมสดรสจืด ไม่ต้องพองมันเนยนะคะ ใส่แบบเต็มๆเลยค่ะ ใส่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ตอนนี้หาขวดเกลือกล่องเกลือมาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้พี่ติ๊กกำลังใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชที่เราใช้เนี่ย สองร้อยกรัมค่ะ ใส่ลงไปค่ะ พี่ติ๊กใช้น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ ถ้าใครมีน้ำมันพืช น้ำมันรำข้าวใส่ลงไปก็จะดีมากๆค่ะ หลังจากนั้นเราใช้พายคนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้พี่ติ๊กคิดว่าส่วนผสมต่างๆเข้ากันแล้วนะคะ นะ คิดว่าเข้ากันแล้ว ตอนนี้เรามาเตรียมในส่วนของแป้งเค้กค่ะ แป้งเค้ก สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราใส่ลงไปค่ะ ตามตัวอย่างในวิดีโอนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งเค้กเนี่ย ให้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ เราสามารถทำแป้งเค้กได้แบบนี้ เราตวงแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็ใช้ช้อนตวงเนี่ย ตักออกมา ตักแป้งไอ้หนึ่งถ้วยตวงเนี่ย ตักออกมาสองช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะเพิ่มลงไปในหนึ่งถ้วยตวงนั้นนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมต่างๆ คนแป้งทั้งสองอย่างเนี่ย หมายถึงคนแป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากัน แล้วเราก็จะได้แป้งเค้กค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย พี่ติ๊กใส่ ผงฟูลงไปค่ะ สองช้อนชา และใส่เบกกิ้งโซดาลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นพี่ติ๊กใช้ตะกร้อมือค่ะ คนแป้ง และส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ ตามตัวอย่างในวิดีโอเลยค่ะ การผสมแป้งเนี่ย อย่าผสมนานค่ะ เราสังเกตดูว่าพอส่วนผสมต่างๆเข้ากันดีแล้ว ให้รีบหยุดค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเค้กของเราจะ มันจะไม่อร่อยอะ เค้กของเรามันจะออกมาแบบเป็นไตๆ มันจะไม่กินแล้วมันจะไม่ร่วน มันจะไม่อร่อย ไม่นุ่มค่ะ มันจะแข็งนะ นี่แบบนี้ ตามตัวอย่างที่พี่ติ๊กทำให้ดูเนี่ยค่ะ คิดว่าพี่ติ๊กคิดว่าพี่ติ๊กผสมเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่ติ๊กเอาแป้งเนี่ยพักไว้สองชั่วโมงค่ะ หลังจากพักแป้งไว้แล้วพี่ติ๊กเอาเค้กเนี่ยใส่พิมพ์เค้ก แล้วเอาไปอบค่ะ อบไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศา อบนานประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เค้กพี่ติ๊กอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะ น่ากินไหม น่ากินนะคะ พออบเค้กเสร็จเนี่ยให้เอาเค้กออกมาจากเตาอบเลยค่ะ และพี่ติ๊กใช้อลูมิเนียมฟอยล์เนี่ยปิดเค้กปิดพิมพ์ไว้ก่อน พี่ติ๊กยังไม่ตัดนะ เอามาตัดตอนเช้าค่ะ นี่ค่ะ เค้กที่ค้างคืนเวลาหนึ่งคืนจะฉ่ำมากค่ะ ดูน่ากินมาก นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน น่ากินนะคะ พี่ติ๊กเอาเค้กกล้วยหอมของพี่ติ๊กให้กับญาติๆกินนี่ ญาติๆต้องเอาแบบกินไม่หมดแล้วเอาใส่ตู้เย็น
นี่ก็คือเค้กกล้วยหอมที่พี่ติ๊ก
แล้วเอาออกมาอุ่นในไมโครเวฟ
ทำเสร็จค่ะ
ญาติๆของพี่ติ๊กนี่หลงรักเค้ก
ก็จะ
กล้วยหอมของพี่ติ๊กมากเพราะอร่อยมากค่ะ
เป็นแบบนี้ น่ากิน
เพื่อนๆได้สูตรเค้กของพี่ติ๊กแล้วเอาไปทำกินหรือเอาไปทำขายสร้างอาชีพกันได้นะคะ
มากๆ แล้วก็ หอมค่ะหอมเนื้อนุ่ม รสชาติ หวานกำลังดีค่ะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามพี่ติ๊ก
นี่ค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ แล้วพี่ติ๊กจะ
น่ากินไหมคะเพื่อนๆทุกคน
เอาเมนูสร้างอาชีพแบบนี้มาฝากทุกๆคนอีกค่ะ
ถ้าใครอยากได้สูตรเค้กกล้วยหอมเข้าไปดู
ขอบพระคุณทุกๆคนมากที่ดูวิดีโอ อ่าพี่ติ๊กขอพูดใหม่นะคะขอบพระคุณทุกๆคนมากที่
ในช่องของพี่ติ๊กนะคะ ติ๊กทำคลิปไว้แล้วค่ะ
ดูวิดีโอนี้จนจบค่ะ บ๊ายบายนะคะ